สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวเรานะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันในประเด็นที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ คือเรื่องพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เราจะลองมาทำความเข้าใจแก่นของมันจริง ๆ ค่ะว่า มันคืออะไรส่งผลยังไง โดยอิงจากตัวกฎหมายเลย
ครับผม
เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะมองให้เห็นภาพรวมค่ะ ว่าโครงสร้างกลไกที่กฎหมายนี้วางไว้เนี่ย มันสำคัญยังไงกับการพัฒนาประเทศในระยะยาวมากๆ คือแบบอย่างน้อย ยี่สิบ ปีเลยนะคะ
ครับยาวมากครับ
แล้วที่สำคัญมากๆเลยก็คือ กฎหมายนี้ไม่ใช่แค่คำแนะนำสวยๆนะคะ แต่มันมีผลผูกพันทางกฎหมายจริง ๆ กับหน่วยงานรัฐเอ่อแทบจะทุกแห่งเลย
ใช่ครับ
ซึ่งแน่นอนมันก็ต้องกระทบเรื่องนโยบายเรื่องงบประมาณอะไรพวกนี้แน่ ๆ เอาละค่ะ มาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าคำถามแรกเลยค่ะไอยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยตกลงตามกฎหมายแล้วมันคืออะไรกันแน่คะ แล้วทำไมอยู่ๆถึงต้องมีกฎหมายเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับ คือถ้าดูตามเจตนารมณ์แล้วก็ตัวรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบห้า ประกอบนะครับ ตัวยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันก็คือเป้าหมายการพัฒนาประเทศ แต่เน้นว่าต้องเป็นเป้าหมายที่ยั่งยืนนะครับ แล้วก็ต้องใช้หลักธรรมาภิบาลด้วย
อือฮึยั่งยืน ธรรมาภิบาล
ใช่ครับ แล้วก็เอ่อมันทำหน้าที่เหมือนเป็นกรอบหลักที่แผนอื่นๆของรัฐต้องเดินตามไปในทางเดียวกัน
เหมือนเป็นแผนแม่บทใหญ่สุด
ประมาณนั้นครับ คือตัวกฎหมายมาตรา ห้าเนี่ยบอกชัดเลยว่ามันเป็นกรอบ ที่แผนอื่นๆ ทั้งหมด ทั้งนโยบายรัฐบาลที่จะแถลงต่อสภา แผนพัฒนาเศรษฐกิจครับ แผนความมั่นคง หรือแม้แต่งบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ย ก็ต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติตัวนี้ครับ
โห ครอบคลุมหมดเลย
ครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากคือ ขอบเขตการบังคับใช้มันกว้างจริง ๆ คำว่าหน่วยงานของรัฐที่พูดถึงในกฎหมายเนี่ย ไม่ใช่แค่กระทรวงกรมฝ่ายบริหารนะครับ แต่รวมไปถึงฝ่ายนิติบัญญัติ ตุลาการ องค์กรอิสระ องค์กรอัยการ คือเอ่อเรียกง่าย ๆ ว่าทุกกลไกของรัฐเลย ต้องอยู่ภายใต้กรอบนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นเข็มทิศใหญ่ที่ทุกคนต้องมองตามจริง
ใช่ครับประมาณนั้นเลย
ๆ แล้วในตัวยุทธศาสตร์ชาติเองล่ะคะ กฎหมายกำหนดไหมว่าข้างในต้องมีหน้าตาหรือองค์ประกอบอะไรบ้าง
กำหนดไว้ครับ ในมาตรา หก เนี่ยบอกว่าอย่างน้อยๆ ต้องมี สาม ส่วนหลัก
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ๆ หนึ่ง คือวิสัยทัศน์ คือภาพอนาคตที่เราอยากเห็นประเทศไทย สอง คือเป้าหมายระยะยาวที่ต้องชัดเจน มีตัวชี้วัด มีกรอบเวลาบอกด้วยว่าจะวัดผลเมื่อไหร่ยังไง
อือฮึ
และ สาม ก็คือตัวยุทธศาสตร์ในด้านต่างๆ ที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นๆ
ค่ะ ที่สังเกตเห็นคือกฎหมายเจาะจงด้วยนะคะว่าเป้าหมายระยะยาวเนี่ยต้องมีเรื่องความมั่นคง คุณภาพชีวิตประชาชน บทบาทรัฐในการบริการประชาชนด้วย แสดงว่าได้ไม่ได้มองแค่ภาพใหญ่แต่ลงรายละเอียดถึงชีวิตคนด้วย
ถูกต้องครับ คือให้ความสำคัญทั้งความมั่นคงของชาติ แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนควบคู่กันไป แล้วนอกเหนือจากองค์ประกอบนะครับ กฎหมายยังวางหลักการในการทำยุทธศาสตร์ไว้ด้วยในมาตรา เจ็ด
หลักการ เช่น อะไรบ้างคะ
ก็เช่น ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ชาติเป็นที่ตั้ง ต้องเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ ต้องมองเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืน ต้องยึดหลักธรรมาภิบาล และที่สำคัญมากๆ คือ ต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมด้วยครับ
อ๋อ การมีส่วนร่วมของประชาชนนี่เอง
ใช่ครับ แล้วก็ต้องทำบนฐานข้อมูลด้วยนะ คือต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลรอบด้าน จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค หรือ สวอต ที่เรารู้จักกัน แล้วก็ต้องมองไปข้างหน้า คาดการณ์แนวโน้มอนาคตด้วย
อืม ไม่ใช่แค่นั่งคิดเอาเอง แต่ต้องมีข้อมูลมีการวิเคราะห์รองรับ
ครับผม
ฟังดูแล้วกระบวนการน่าจะซับซ้อนทีเดียว แล้วตอนสร้างขึ้นมาจริงๆล่ะคะทำยังไง เมื่อกี้บอกว่าเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนอันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ เรื่องการมีส่วนร่วมเนี่ย กฎหมายเขียนไว้ค่อนข้างชัดเลยในมาตรา แปด ว่าต้องมีการรับฟังความคิดเห็น อย่างน้อยๆ คือ สอง ขั้นตอนหลักๆ
ค่ะสองขั้นตอน
คือตอนเริ่มจะร่างเลย ก็ต้องฟังก่อนรอบหนึ่ง เอาไอเดียเอาความต้องการไปใส่ แล้วพอได้ร่างเบื้องต้นออกมาแล้ว ก็ต้องเอาไปให้ประชาชนดูอีกรอบ รับฟังความเห็นเพื่อเอามาปรับปรุงแก้ไขครับ
ค่ะ แล้วการรับฟังนี่เขามีเงื่อนไขอะไรไหมคะ ว่าต้องทำแบบไหน
กฎหมายเน้นเลยครับว่าต้องทำให้ประชาชนเข้าถึงได้สะดวก ทั่วถึง แล้วก็ต้องให้ข้อมูลที่เพียงพอด้วย ไม่ใช่แค่จัดพอเป็นพิธี แต่ต้องให้การมีส่วนร่วมมันมีความหมายจริง
เข้าใจค่ะ คือเน้นคุณภาพของการรับฟังด้วย
ๆ ครับผม
แล้วพอผ่านการรับฟังผ่านการยกร่างแล้ว ขั้นตอนการอนุมัติเป็นยังไงต่อคะ
ขั้นตอนการอนุมัติตามมาตรา เก้า ก็มีลำดับขั้นครับ เริ่มจากคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ย จัดทำร่างเสร็จก็เสนอให้คอรมอพิจารณา
ค่ะ คอรมอต้องเห็นชอบก่อน
ใช่ครับ ถ้าครมเห็นชอบ ก็ส่งต่อไปที่รัฐสภา เริ่มที่สภาผู้แทนราษฎรก่อน
สภาผู้แทนมีเวลานานไหมคะ
มีเวลาพิจารณาให้ความเห็นชอบภายใน หกสิบ วันครับ ถ้าผ่านสสก็ส่งต่อไปที่วุฒิสภาหรือสว สวก็มีเวลาอีก สามสิบ วัน ถ้าสวก็เห็นชอบด้วย ก็เป็นอันว่าผ่านรัฐสภา แล้วก็นำขึ้นทูลเกล้าประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไป
อืม มีขั้นตอนการตรวจสอบจากทั้งฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดรัฐสภาไม่เห็นชอบล่ะ
อ๋อ มีกรณีนั้นด้วยเหรอคะ
มีครับ ถ้าสภาใดสภาหนึ่งไม่เห็นชอบ ร่างนั้นก็ตกไปครับ ต้องกลับไปเริ่มทำใหม่ใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
อ๋อค่ะ
แต่ก็มีกรณีคือ ถ้าสภาพิจารณาไม่ทันตามกำหนดเวลา อันนี้กฎหมายให้ถือว่าเห็นชอบนะครับ
อ๋อ มีกำหนดเวลาบังคับด้วย
ครับผม
โอเคค่ะ พอได้ยุทธศาสตร์ชาติมาแล้ว ซึ่งมันเป็นภาพที่ใหญ่มากๆเลย จะแปลงไปสู่การลงมือทำจริง ๆ ได้ยังไงคะ
ตรงนี้กฎหมายก็พูดถึงกลไกสำคัญที่เรียกว่าแผนแม่บทครับ ในมาตรา สิบ
แผนแม่บท
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นสะพานเชื่อมจากยุทธศาสตร์ชาติที่เป็นภาพกว้างๆเนี่ยไปสู่การปฏิบัติจริง คือจะมีคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติในแต่ละด้าน ซึ่งเป็นคณะย่อยลงไปอีกนะครับทำหน้าที่จัดทำแผนแม่บทขึ้นมา
อือหือ
โดยในแผนแม่บทเนี่ยจะระบุรายละเอียดแนวทางปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่ยุทธศาสตร์ชาติกำหนดไว้ในแต่ละด้าน
แล้วแผนแม่บทนี้ใครอนุมัติคะ
แผนแม่บทที่คณะกรรมการจัดทำร่างเสร็จ ต้องเสนอให้คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติชุดใหญ่เห็นชอบก่อน แล้วจากนั้นก็เสนอให้คอรมออนุมัติอีกทีครับ
ค่ะ พอครมอนุมัติแล้ว
พอครมอนุมัติแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษา แผนแม่บทนั้นก็จะมีผลผูกพันทางกฎหมายกับหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องทันที
ผูกพันเลย
ครับ หมายความว่าการทำโครงการต่างๆ การของงบประมาณประจำปี ต้องอิง ต้องสอดคล้องกับแผนแม่บทนี้ แล้วแผนแม่บทนี้ก็ต้องไปสอดคล้องกับแผนการปฏิรูปประเทศด้วยนะครับ มันเชื่อมโยงกันไปหมด
แล้วถ้าสถานการณ์เปลี่ยนแผนแม่บทปรับได้ไหมคะ หรือว่าต้องยึดตามนั้นไปตลอด
ปรับได้ครับ กฎหมายก็เขียนเผื่อไว้ว่าแผนแม่บทสามารถทบทวนแก้ไขเพิ่มเติมได้ตามความจำเป็น เพื่อให้ทันสถานการณ์ แต่การแก้ไขก็ต้องผ่านกระบวนการเหมือนเดิม คือต้องให้คณะกรรมการชุดใหญ่ แล้วก็ครมเห็นชอบก่อนครับ
อืม มีความยืดหยุ่นอยู่ แต่ก็ต้องผ่านกระบวนการอนุมัติเหมือนกัน
ใช่ครับ
เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ ทีนี้คนที่ดูแลเรื่องทั้งหมดนี้ ใครคือคนคุมเกมหรือคนขับเคลื่อนหลักคะ ต้องมีองค์กรหรือคณะกรรมการรับผิดชอบใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ กลไกหลักเลยคือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติตามมาตรา สิบสอง ครับ ซึ่งถ้าเราไปดูองค์ประกอบเนี่ย เออน่าสนใจมาก
ค่ะ มีใครบ้างคะ
ๆ ประธานก็คือนายกรัฐมนตรีครับ รองประธานก็มีประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภา และก็รองนายกที่นายกมอบหมายครับ
อืม หัวเรือใหญ่ทั้งนั้นเลย
ครับ แล้วก็มีกรรมการโดยตำแหน่งอีกเพียบเลยครับ ทั้งสายความมั่นคง ปลัดกระทรวงกลาโหม ผบสูงสุด ผบเหล่าทัพ ผบตร เลขาสมช สายเศรษฐกิจสังคมก็มีเลขาธิการสภาพัฒนา ที่เราเรียกกันสสช นะครับ ประธานสภาเกษตรกร แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือ ดึงภาคเอกชนหลักๆ เข้ามาด้วย
อ๋อ เอกชนก็มาด้วย
ใช่ครับ ประธานสภาหอการค้า ประธานสภาอุตสาหกรรมไทย ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย แล้วก็ประธานสมาคมธนาคารไทย
โอ้โห ครบวงจรเลยนะคะ ทั้งรัฐทั้งเอกชน
ยังครับ ยังมีอีกส่วนที่สำคัญมาก คือกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกไม่เกิน สิบเจ็ด คน
ผู้ทรงคุณวุฒิมาจากไหนคะ
อันเนี้ยครมเป็นคนแต่งตั้งครับ เลือกมาจากผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆ เยอะมาก เช่น ความมั่นคง การเมือง กฎหมาย เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การศึกษา วิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อม สาธารณสุข โครงสร้างพื้นฐานอะไรแบบนี้ครับ กฎหมายบอกด้วยว่าให้คำนึงถึงความหลากหลายของภาคส่วน และก็ช่วงวัยด้วยนะ
อ๋อ มีเรื่องความหลากหลายด้วย ดีจังค่ะ แล้วกรรมการกลุ่มนี้อยู่นานไหมคะ
มีวาระ ห้า ปีครับ อยู่ได้ไม่เกิน สอง วาระติดต่อกัน
ค่ะ แล้วหน้าที่หลักๆ ของคณะกรรมการชุดใหญ่นี้คืออะไรคะ
ก็ตามมาตรา สิบห้า เลยครับ หลักๆ คือจัดทำร่างยุทธศาสตร์ชาติเสนอครม.กำหนดวิธีให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้ความเห็นข้อเสนอแนะต่อรัฐสภา ครม.หรือหน่วยงานรัฐ ว่าจะทำยังไงให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ และที่สำคัญคือกำกับดูแลให้การปฏิรูปประเทศ มันสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันกับยุทธศาสตร์ชาติด้วย
เหมือนเป็นคนคุมภาพรวมทั้งหมด
ใช่ครับ โดยมีสสช หรือสภาพัฒนาเนี่ย เป็นสำนักงานเลขานุการคอยสนับสนุนการทำงาน แล้วคณะกรรมการชุดใหญ่นี้ก็ยังมีอำนาจตั้งคณะกรรมการชุดย่อยคือ คณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติด้านต่างๆ ขึ้นมาช่วยร่างเนื้อหาในแต่ละด้านโดยเฉพาะ ซึ่งก็มาจากผู้ทรงคุณวุฒิในเรื่องนั้นๆ อีกที
โห โครงสร้างดูเอ่อซ้อนกันหลายชั้นเหมือนกันนะคะ แต่ก็เข้าใจได้ว่าพยายามจะดึงคนเก่งๆ คนที่เกี่ยวข้องมาช่วยกัน ทีนี้พอมีแผนมีคนดูแลแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าทุกหน่วยงานจะทำตามแผนจริง ๆ มีการติดตามตรวจสอบ หรือมีบทลงโทษอะไรหรือเปล่าคะถ้าไม่ทำตาม
มีครับ มีแน่นอน กฎหมายมีหมวด สาม ว่าด้วยเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ การติดตามการตรวจสอบและการประเมินผล โดยให้ครม.เป็นคนออกระเบียบกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการต่างๆ ว่าจะติดตามตรวจสอบประเมินผลยังไง โดยรับฟังข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติก่อน
แล้วในทางปฏิบัติทำยังไงคะ ใครรายงานใคร
หน่วยงานของรัฐทุกแห่งเลยครับ มีหน้าที่ต้องรายงานผลการทำงานตามยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยให้สสชทราบทุกปี
อ๋อ ส่งรายงานให้สสช
ครับ แล้วสสช ก็จะรวบรวม วิเคราะห์ทำเป็นรายงานสรุป เสนอต่อคณะกรรมการชุดใหญ่ เสนอครม เสนอรัฐสภา และก็แจ้งให้หัวหน้าหน่วยงานนั้นๆ ทราบด้วย
เพื่อให้เห็นภาพรวมความคืบหน้า
ถูกต้องครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเมื่อกี้ ถ้าไม่ทำล่ะ
ใช่ค่ะ จะเกิดอะไรขึ้น
กฎหมายวางกลไกไว้เป็นขั้นเป็นตอนเลยครับ ในมาตรา ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เริ่มจากคณะกรรมการจัดทำชุดย่อยเนี่ย ถ้าตรวจเจอว่าหน่วยงานไหนทำไม่สอดคล้อง ก็จะแจ้งไปที่หน่วยงานนั้น พร้อมข้อเสนอแนะให้แก้
ค่ะ
หน่วยงานนั้นก็ต้องไปแก้ แล้วแจ้งผลกลับมาภายในเวลาที่กำหนด
แล้วถ้าไม่แก้ล่ะคะ
อ่า ถ้าเพิกเฉย ไม่แก้ หรือไม่แจ้งกลับมาโดยไม่มีเหตุผลสมควร คณะกรรมการจัดทำก็จะรายงานเรื่องนี้ให้คณะกรรมการชุดใหญ่ทราบ แล้วคณะกรรมการชุดใหญ่ก็จะพิจารณาเสนอให้ครม.สั่งการต่อไป
อ๋อ ให้คอรมอสั่ง
ครับ แต่ถ้าเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้อยู่ในกำกับของครม.โดยตรง เช่นศาล องค์กรอิสระ อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งให้หัวหน้าหน่วยงานนั้นๆ ไปดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของตัวเอง
อือฮึ
แต่จุดที่ เอ่อถือว่าเข้มข้นมากคือตรงนี้ครับ ถ้าเป็นหน่วยงานในฝ่ายบริหาร แล้วยังไม่ทำตามคำสั่งคอรมออีก โดยไม่มีเหตุผลอันควร
ค่ะ
กฎหมายมาตรา ยี่สิบหก บอกว่าให้ถือว่าหัวหน้าหน่วยงานรัฐนั้น จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบอกบัญญัติแห่งกฎหมาย
โห แรงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วกฎหมายก็บอกต่อเลยว่า ให้คณะกรรมการจัดทำเนี่ย แจ้งเรื่องนี้ไปที่ปปช
ปปชเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ให้ปปชดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ซึ่งผลที่ตามมาอาจจะถึงขั้นสั่งพักราชการ หรือว่าให้ออกจากราชการได้เลยนะครับ
โห มีไม้แข็งจริง ๆ นะคะเนี่ย
ถือว่ามีกลไกบังคับใช้ที่ค่อนข้างจริงจังครับ แล้วก็ยังมีช่องทางให้ประชาชนทั่วไปด้วยนะ ในมาตรา ยี่สิบเจ็ด ถ้าใครไปเจอว่าหน่วยงานไหนไม่ทำตามยุทธศาสตร์หรือแผนแม่บท ก็แจ้งเรื่องให้สสชทราบได้ แถมยังมีบทเฉพาะกาลที่ให้วุฒิสภามีอำนาจติดตามตรวจสอบ การทำงานของคอรมอตามยุทธศาสตร์ในช่วงแรก ๆ ด้วยครับ
อืม ครบเครื่องเลยค่ะ ทั้งการติดตามรายงานผลแล้วก็บทลงโทษ แต่ว่าแผนมันยาวตั้ง ยี่สิบ ปี โลกก็เปลี่ยนเร็วมาก มันพอจะปรับปรุงทบทวนได้ไหมคะ หรือว่าต้องยึดตามนี้ไปตลอดเลย
ได้ครับ ได้แน่นอน อันนี้สำคัญมาก กฎหมายเขียนไว้ในมาตรา สิบเอ็ด เลยครับว่า ต้องมีการทบทวนยุทธศาสตร์ชาติทุก ๆ ห้า ปี
ทุก ห้า ปี
เป็นอย่างน้อยนะครับ หรืออาจจะทบทวนก่อนก็ได้ถ้าสถานการณ์โลกหรือสถานการณ์ประเทศมันเปลี่ยนไปมาก จนเห็นว่าเป้าหมายเดิม หรือแนวทางเดิมมันไม่เหมาะแล้วทำไม่ได้แล้ว
อ๋อ มีความยืดหยุ่นอยู่
ครับ แต่มีจุดที่ต้องสังเกตนะครับ คือ ถ้าการทบทวนนั้นมันนำไปสู่การแก้ไขเพิ่มเติมตัวยุทธศาสตร์ชาติเลยนะ ไม่ใช่แค่ปรับแผนแม่บท
ค่ะ แก้ตัวหลักเลย
ใช่ครับ ถ้าจะแก้ตัวหลักเนี่ย กฎหมายกำหนดว่าต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาเสียก่อน
อ๋อ ต้องกลับไปที่รัฐสภาอีกรอบ
ถูกต้องครับ ต้องผ่านทั้งสสและสวก่อน ถึงจะไปแก้ไขตัวยุทธศาสตร์ชาติได้ อันนี้เป็นนกลไกเพื่อให้มั่นใจว่า ทิศทางหลักของประเทศจริง ๆ เนี่ย จะไม่ถูกเปลี่ยนไปง่ายๆด้วยการตัดสินใจของครมหรือคณะกรรมการอย่างเดียว ต้องผ่านตัวแทนประชาชนก่อน
ชัดเจนมากเลยค่ะ พอฟังมาทั้งหมดนี้ก็พอจะเห็นภาพรวมความเชื่อมโยงแล้วนะคะ สรุปได้ว่าพรบยุทธศาสตร์ชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย มันคือการสร้างกรอบการพัฒนาประเทศระยะยาวมากๆ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ที่มีสถานะเป็นกฎหมายจริง ๆ แล้วก็มีผลผูกพันกับทุกหน่วยงานรัฐเลย ตั้งแต่วางนโยบายทำงานไปจนถึงเรื่องงบประมาณ
ครับผม
แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไร อาจจะสรุปง่ายๆได้ว่า ประเทศไทยเราตอนนี้มีแผนที่เดินทางระยะยาว ที่กำหนดไว้เป็นกฎหมาย เพื่อจะมุ่งไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามหลักการตามทิศทางที่กฎหมายนี้วางไว้นั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สรุปได้แบบนั้นเลยครับ แต่เอ่อสิ่งสำคัญที่ต้องไม่ลืมก็คือ กฎหมายเนี่ยมันเป็นแค่โครงสร้าง เป็นแค่กลไก แต่ว่ามันจะสำเร็จได้จริงไหม มีประสิทธิผลจริงไหม มันก็ขึ้นอยู่กับการนำไปปฏิบัติอย่างจริงจังของทุกหน่วยงาน
ค่ะ การปฏิบัติสำคัญที่สุด
ครับ แล้วก็การเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องด้วยนะ ไม่ใช่แค่ตอนร่าง แต่ต้องมีส่วนร่วมในการติดตามตรวจสอบ ให้ข้อเสนอแนะไปเรื่อยๆ และอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ตัวยุทธศาสตร์เอง ตัวแผนแม่บทเอง ต้องปรับตัวได้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มันเร็ว แล้วก็คาดเดายากมากๆด้วยครับ
อืม จริงค่ะ โลกเปลี่ยนเร็วมาก
ครับผม สุดท้ายนี้อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายชวนให้ลองคิดกันต่อนะครับว่า ในระยะยาวมากๆเนี่ย เมื่อบริบทการเมืองมันเปลี่ยนไป มีรัฐบาลชุดใหม่ ๆ เข้ามา ซึ่งอาจจะมีแนวคิดนโยบายหรืออุดมการณ์ที่ต่างไปจากตอนที่ยุทธศาสตร์ชาตินี้ถูกร่างขึ้นมา
ค่ะ
รัฐบาลเหล่านั้นเนี่ยก็จะปรับตัวยังไง จะตีความยังไง หรือจะทำงานอยู่ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ชาติที่มันผูกพันทางกฎหมายอยู่ ซึ่งอาจจะตกทอดมาจากยุคก่อนหน้าได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดมากค่ะ
ครับ อันนี้คงเป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดู แล้วก็เรียนรู้กันต่อไปในอนาคตครับ